ถก ABOUT รายการที่จะนำตัวแทนนักศึกษาจากต่างสถาบัน มาถกประเด็นปัญหาในสังคม กับประเด็นต่อไปนี้
การประกวดดาวเดือนยังจำเป็นอยู่หรือไม่
เมื่อกี้ได้ยินคำว่าเหนื่อย คนทำงานเหนื่อยจริง ๆ ค่ะ ยิ่งคนเบื้องหลังที่ดูแลพริตตี้ไพรวิเลจนี่แหละยิ่งเหนื่อย ถ้าสมมุติว่าเราจัดงานการประกวดอันนึงขึ้นมา แล้วเราได้ผู้ชนะ ผู้ชนะน่ะได้รางวัลจากสปอนเซอร์ ได้ทั้งเกียรติยศ ได้ทั้งหน้าทั้งตา ได้ทั้งพื้นที่สื่อ แล้วคนทำงานจริง ๆ ได้อะไร เราแทบจะไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำ
ถ้ามีเด็กคนหนึ่งอย่างเงี้ยมีความใฝ่ฝันว่าอยาก ประกวดมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าไม่เคยได้โอกาสนี้มหาลัยภาพในหัวเขาอาจจะเป็นแบบว่า นี่คือโอกาสที่จะมาแล้ว แต่พอโอกาสมาถึงปุ๊บ
โอกาสไปไม่
ไปประกวดให้พี่หน่อยนะ แต่ไม่ได้เรียกโบ๊ทไปคำว่าดาวเดือน เราฟังเราก็รู้แล้วว่ามันสวยหล่อปุ๊บพอจะคัดดาวเดือนนะ เราเล็งไว้แล้ว A B A1 A2 B1 B2 ลงมาก่อน แล้วค่อยมาถามว่าทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้บ้างถูกต้องไหมเราชี้ที่หน้าก่อนเลยอันดับแรก
ซึ่งถามว่ามอเราเด็กส่วนมากเขาไม่ได้อินแล้วอะที่เขามาเพราะอะไรมหาลัยเรามีเรื่องของหน่วยกิจกรรมเข้ามาเป็นตัวบังคับ ต่อให้คุณได้เรียนเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแต่กิจกรรมคุณไม่ครบมหาลัยไม่อนุมัติจบให้
ชุดนักเรียนและชุดนักศึกษาเนี่ยยังจำเป็นและปลอดภัยในรั้วสถานศึกษาอยู่หรือไม่
เพราะในตอนนี้ต่างประเทศ ยูนิฟอร์มที่เขาบังคับเนี่ยเขาก็บังคับแค่บางโรงเรียน แล้วการบังคับของเขามันเป็นสวัสดิการของรัฐ แล้วในตอนนี้มันมีกระแสที่ออกมาว่า พ่อแม่จำนำทีวีซื้อชุดให้ลูก โอ้โห
เท่าที่เคยได้ยินมาก็จะแบบพูดแทโลมด้วยถ้อยคำแบบแต่งตัวน่ารักจังเลยทำไมแบบใส่สั้นแบบนี้ไม่กลัวแบบ
อันนี้ใครพูดคะ
เป็นบุคลากร
ชนชั้นน่ะมันอยู่ที่แค่อักษรย่อที่ปักที่ชุดนักเรียนแล้ว ต่อให้คุณใส่ยูนิฟอร์มเหมือนกันทั้งประเทศ สีเดียวกันทั้งประเทศ แต่สิ่งที่จะบอกชนชั้นของคุณน่ะก็คืออักษรย่อของโรงเรียน
ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน ถก ABOUT ครับ